อ่ะ
แต่แดแดด แต่แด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  แต่แดแด แต่แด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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เพลงเพลงมาจบกูได้ไงเนี่ย สงสารคน
เจชูครับ
สงสารคนพิการด้วยนะครับ
เจชู
ไม่ต้องไปย้ายไปไหนหรอกเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไปหาเอาไอ้แป้งฝุ่น มีเท่าไหร่ก็จ่ายมาก่อน
ดีด ดีด
เป็นอะไรอ่ะ
อีแม่บอ
เออ
อีแม่บอ
คุณแม่เหรอ มาทวงหนี้นะไม่ได้มาแปลที่โทรคุยกับแม่ คุยเสร็จยัง เอามา หกพันหกพันไอ้ เอาหกพัน
ไม่มีก็ จ่ายค่ารักษาแม่เขา
แม่เป็นอะไรไม่สบายแล้วก็พาไปโรงพยาบาลยังไง
พาไปแล้วครับ
ไปรถอะไรอ่ะ
ไปรถบัสรถเมล์รถเบนซ์นี่ไม่ได้จริงๆครับนี่ไม่ได้จริงๆครับ นี่ไม่ได้
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับพี่
โอเค
ไม่ได้จริง
เออ เอาเราอะหลุย
สวัสดีครับพี่
เออว่ามาเป็นไงโอ้ขันลงเลย
ชีวิตผมไม่ได้สุขสบายอย่างที่พี่คิด
เอาเล่าไปเลยเล่าไป
ทุกวันเนี่ย ผมจะกินข้าวแต่ละมื้อ ข้าวเปล่า ใส่เกลือ
โอเค พอละ จะอุปการะเอง
ครับขอบคุณพี่มากเลยครับ
เก็บเสื้อผ้าแล้วไปอยู่บ้าน
ครับพี่ขอบคุณพี่มากเลยครับ ครับ ขอบคุณ
อะไรเนี่ย ทำให้เพิ่มเลยตัวทวงตังค์บอกมาเลยกำหนดมาเลยให้เวลาเท่าไหร่ให้มาเอาเนี่ย
ผมบอกพี่ไปว่าให้พี่มาเมื่อไหร่
บอกมาพรุ่งนี้
อ้าวก็ให้มาพรุ่งนี้แล้ววันนี้พี่มาทำไม
มาหาเมื่อวาน
ใช่ผมก็บอกพี่ว่าวันนี้ผมไม่มี
เออ
ให้พี่มาพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้แล้วไง
แล้วพี่มาทำส้นอะไรวันนี้
อ๋อพี่มาผิดวัน
ผิดวันพี่พรุ่งนี้
พี่ขอโทษ
เออเราคุยกันพรุ่งนี้
ได้ได้ได้
ผมใช้อยู่แล้วพี่ผมไม่เหมือนคนอื่น
ตลกกับเหรอตลกกับเหรอลุกขึ้นมาคุยกับเลย
อย่าอย่าทำอะไรพวกผมเลยครับเอางี้แล้วกันเอาเมียผมไม่ขัดดอกไหม
แล้วเมียอยู่ไหน
เมียผมอยู่บ้านเนี่ย
ฮะ
เมียผมเหรอ
เออ
อ๋อนี่ไงครับอยู่ข้างพี่
ตกลงอยู่บ้านหรืออยู่นี่
อยู่นี่
เล่นประสาทเสียกันไปหมดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
นี่จะบ้าหรือเปล่า จะให้มันไปทำอะไรเปลืองข้าวเปลืองน้ำบ้านด้วยกินยังไงกินข้าวไง
จานเดียวครับวันละจาน
จานแบ่ง
จานดาวเทียมครับ
ไม่เอา แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูของเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรพลาดไปแล้ว เดี๋ยวดู
อย่าไปแค้นกันมันก็แค่หยอกเล่น
มันแค่ดังด้วย อ่ะ อ่ะ แพ้ได้
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี